สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนด์ออนซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับ ต้นเดือนอย่างนี้นะเราพบกันในช่วงเซลปอนด์อัปเดตโปร ก็จะเป็นการอัปเดตโปรโมชั่นของคูโบต้าเด็ดๆในแต่ละเดือนครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนตุลาคม 63 ไฮไลท์ของโปรเดือนนี้ก็คือรุ่น L Series Special ที่ออกใหม่ล่าสัตว์เฮ้ย <laughs> ล่าสุดเฮ้ยล่าสุดเฮ้ยถูกแล้ว ก็เป็นรุ่น L Series Special ประกอบไปด้วยรุ่น 32 แรง 40 แรง 50 แรง มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือโปรดีฟรีดาวน์ฟังไม่ผิดครับ ฟรีดาวน์ไปเลย ไม่ได้หมดเพียงแค่นั้น สามารถผ่อนได้ถึง 7 ปีเลยทีเดียว แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือถ้าคุณผู้ชมผ่อนจากงวดเป็นรายปีล่วงหน้าจะสามารถยืดระยะเวลาในการผ่อนไปถึง 8 ปีด้วยกันครับผู้ชม 8 ปีโอ้โหถ้าเป็นรายปีล่วงหน้าก็คือการเอางวดปีสุดท้ายครึ่งหนึ่งครับมาจ่ายก่อนกับเงินดาวน์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่ได้ฟรีดาวน์นะแต่ว่าก็จะมีเงินดาวน์ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็จะสามารถยืดระยะเวลาในการผ่อน8ปีทำให้ค่างวดเราถูกลงมาก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับรุ่น L Series Special ตัวใหม่ที่ออกมานะนี่คือไฮไลท์ของเดือนนี้เลย 32 แรง 40 แรงก็เป็นรุ่นที่เหมาะกับงานนาลงนาลงอะไรเงี้ยสะดวกมากๆเลยเพราะว่าน้ำหนักตัวที่เบาเนาะสำหรับ 50 แรงก็เป็นรุ่นที่ครอบคลุมโดยมีอุปกรณ์เสริมมากมายหลากหลาย 50 แรงนี่ก็สามารถใส่แทบได้ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทำไร่ทำนาได้หมดนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะออกรถแทรกเตอร์รุ่น L Series Special นะครับผมสำหรับรุ่น B ไม่ว่าจะเป็น B 21 แรง B 24 แรงหรือ B 27 แรงรับรถเพียงแค่ไม่ถึงหมื่นบาทสำหรับรุ่นใหญ่คือรุ่น M นะครับรุ่น M ตรงนี้ก็สามารถรับรถได้ถูกๆครับรับรถได้ไม่ถึงแสนนะครับสนใจตัวไหนก็ลองทักทายเข้ามาดูก่อนได้ นอกเหนือจากนั้นครับคุณผู้ชมในเรื่องของอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นบุ้งกีติดรถไปฟรีดาวน์ไปพร้อมรถได้สำหรับคีบอ้อยก็เพิ่มเงินอีกแค่ 10,000 บาท ก็สามารถติดคีบอ้อยไปได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นรับรถถูกๆเอง ช่วงนี้ครับหลังจากออกพรรษามีอุปกรณ์ที่สร้างรายได้หลังเกี่ยวข้าวนะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของเครื่องอัดฟางตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่น่าจับตามอง สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำซึ่งพิเศษโปรโมชั่นพร้อมรถเลยนี้ก็ฟรีดาวน์ไปพร้อมรถเลยคุณผู้ชมหรือเป็นลูกค้าเก่าที่มีรถไถอยู่แล้วหรือไม่ใช่ลูกค้าของคูโบต้าก็แล้วแต่นะครับอยากได้เครื่องอัดฟางของทางคูโบต้าก็สามารถดาวน์ได้ด้วยเช่นกันครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 60,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของเครื่องอัดฟางทางคูโบต้าได้นะครับยังไงก็รีบจับจองกันด้วยเพราะเดี๋ยวถ้าถึงหน้างานจริงๆ
Okay.
อาจมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดตลาดได้นะและจะไม่พูดถึงไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรถเกี่ยวคุณผู้ชมของทางคูโบต้าก็แบ่งเป็น 3 รุ่นด้วยกันว่าจะเป็น 70 แรงครับ 93 แรงแล้วก็ 105 แรง ซึ่งในเรื่องของการดาวน์นะคุณผู้ชมก็สามารถดาวน์ได้ด้วยเช่นกันนะแต่ว่าในรายละเอียดของการดาวน์อาจจะพูดกันยาวนิดนึงจะแบ่งเป็นลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่นี่อาจจะดาวไม่เท่ากันลูกค้าเก่าอาจจะได้สิทธิพิเศษนิดนึงนะครับดาวเริ่มต้นได้ถูกกว่านะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าเกรด A เนี่ยดีไม่ดีอาจจะดาวได้ไม่ถึงแสนเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ลองสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมโอเคนี่คือเด็ดๆอัปเดตโปรโมชั่นของเดือนนี้ครับตุลาคม 63และนี้เป็นของเรื่องของรถใหม่นะคุณผู้ชมนะใครสนใจตัวไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือ มีรถไถอยากจะ turn เป็นคันใหม่ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ทางเซลปอนเองก็รับ turn ในตีราคาให้ราคาดีเลยนะจากคันเก่าเป็นคันใหม่ครับ เรารับแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามดูก่อนได้สำหรับรถมือ2เราก็มีให้บริการด้วยเช่นกันคุณผู้ชม แต่ว่าโปรโมชั่นตรงนี้อาจจะใช้กับรถมือหนึ่งเท่านั้นนะสำหรับรถมือ2เราก็จะปรับเปลี่ยนเป็นการปรับสภาพให้พร้อมใช้งานแล้วก็ส่งถึงบ้านท่านนะครับทั่วประเทศเลย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะชอบแบบไหนก็เอาที่เหมาะสมกับเราแล้วกันนะครับผมยังไงปอมก็พร้อมยินดีให้บริการด้วยเช่นกันโอเคครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ในการอัปเดตโปรโมชั่นในแต่ละเดือนอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับก็จะมีแจ้งเตือนเด้งปึ้งขึ้นมานะว่าเวลาปอนอัพคลิปลงไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่เลือกใช้รถที่เหมาะสมกับเรานะครับคุณผู้ชมยังไงวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ bye bye จ้าว้าว เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย